ข้า จะลงทันความชั่ว ตายซะ
จงมอดไหม
เสร็จข้าละ
เปลวเพลิง แห่ง
พลาดเลยเนี่ย
นี้
ศพของแก
ดาบเอ๋ย
ฮะ
เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ผมกระนำ
เฮ้
นี่มัน
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
จงมอดไหม
เกล็ด พลาดเลย
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
เปลวเพลิง แห่งแอกนี้ บทเพลงแห่งการรักษา
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ผมกระนำ
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย ตายซะ
จงมอดไหม ดอกไม้ไฟเริงระบำ
ไปกันเลยไหม
ความโกรธของข้า รับไปซะ
ดาบเอ๋ย
ปลิดชีพ
ผนึกจะยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ไม่ได้ ความฝัน
เปลวเพลิง
แสนน่าเบื่อ
แห่งแอกนี้